นี่คือเส้นทางที่ผมจะไปอำเภอกัลยาณิวัฒนาโดยผมมานะครับ ผมออกจากจุดชมวิวบ้านแม่แดดมาละ มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอกัลยาณิวัฒนา แห่งประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร ช่วงนี้ฝนก็อ่อยลงมาซิๆแล้วครับจะหมดจะจุม ฝนตกนี่มันก็งามไปแห่งอย่างหนึ่งเนาะ ฝนอ้อยชุยๆเนี่ย แถวนี้เป็นห้องบ้านแม่แดดน้อย แต่บ้านแม่แดดใหญ่บ่มี ถามละ อ๋อ อันนี้เป็นบ้านแม่แดดน้อยอุ้ยอุ้ยบ้านแม่แดดน้อย โอ้ อันนี้เป็นบ้านแม่แดดน้อยนะครับ ฝนก็ตกมามาชิชิ บรรยากาศดีเลยครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่สามารถไปแม่แจ่มได้แต่ถนนน่าจะโหดขนาดครับ <laughs> อ๋อบ้านดงสามหมื่น แถวๆนี้เป็นห้องว่าบ้านดงสามหมื่น ดงมีถึงสามหมื่นก่อน สี่หมื่นก็บ่มีเนาะ <laughs> ดง songpan บ่มีด่ะ ถ้าดง songpan มีนี่ผมจะย้ายมาอยู่นี่แต่มีกับดงสามหมื่น มันนักล้ำไป ถ้าชื่อว่าดง songpan นี่ ผมต้องมาอยู่แน่ๆเลย อันนี้บรรยากาศของบ้านดง ดง ดงสามหมื่น อันนี้โรงเรียนบ้านแม่แดดน้อย โอ้ดงสามหมื่นนะเปิงแต่เป็นบ้านใหญ่อล่างกันเนอร์ ดงสามหมื่น ต่อจากดงสามหมื่นจะเป็นบ้านอายามหัวนอ บัลลังก์จะดงสามหมื่นเอ็ดเหก้า อีอี ถ้านับลูกจากเสมิงมานี่มีดอยครับดอยครับ พระน้องงัวอยู่ประมาณ ประมาณสิบตัวครับ อยู่สองข้างทาง งัวนี่เจ้าของเปิ่นมันเลี้ยงแบบมาแล้วมันมาคนเดียวนั่นแหละ ถึงเวลามันก็ปิกบ้าน ดีแดดมีแล้วครับฝน บ่มี แสดงว่าฝนตกเป็นหย่อมเป็นหย่อม ตอนนี้แดด แดดพะเล่เลย แถวๆนี้ก็เป็นป่าสน โอ้อันนี้บ้านอย่างหัวนอก ครับ โอ้บ้านนี้ใหญ่โตขนาดเนอะ เต็มหัวบ้านอย่าง ชื่อบ้านอย่างนอ บ้านแจ่มน้อยอ๋อ บ้านแจ่มน้อย หมู่ห้าตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ เป็นบ้านแจ่มน้อยนะครับ เป็นเป็นชั้นลดหลั่นกันไปงามขนาด บ้านแจ่มน้อยบ้านแจ่มน้อย บ้านแจ่มน้อย ประกาศห้ามคนนอกเข้าในหมู่บ้านเด็ดขาดอีโล กายตั้งนอกได้อยู่ครับ ตอนนี้เปิ่นกำลังเจาะหน้าผาเนาะ <laughs> น่าจะขยายถนน เจาะหน้าผา เจาะดอย มันเป็นดินที่โยดได้ง่าย ก็เลยน่าจะเจาะให้มัน เออบ่ให้ได้โยด แสดงว่าแถวนี้นี่ อ่า ดอยมันโยดบ่อย อันนี้แหมประมาณ หกกิโลปลายจะถึงวัดจันทร์ครับ แต่บอกว่าวันนี้เปิ้นจะเปิดก่อน ถ้าบ่เปิดผมก็จะบิน บินโดรนเอา บ่เข้าไปในวัด แต่จะบินโดรนออก อันนี้เป็นถนนก่อนจะถึงตัวอำเภอกัลยาณิวัฒนาประมาณหกกิโลเมตร เป็นป่าครับป่าดอยครับดอยป่าสน นี่ครับป่าน้องงัว ประมาณอยู่นี่สักสิบกว่าตัวเนี่ยนี่ มาเป็นเป็นหมู่เลย น้องงัวนี่เป็นเจ้าของ เพิ่นจะปล่อยเอี้ยนะครับเลี้ยงไป แล้วถึงเวลาน้องงัวมันก็จะพลิกบ้านคนเดียว มีตึงป่องงัว ลูกงัว อ่า เนี่ยนี่มีลูกงัวตัวครับ ผมฟ้าสองจุดละ นี่นะ อันนี้ลูกงัว ตัวฟูงจะเป็นตัวที่มีกระดิ่ง นี่ น้องงัวมันจะกินตามเนี้ย ชอบกินหญ้ากินตามเนี่ยนะครับเวลานอนก็นอนตี แถวข้างถนนนี่เลย เอาละครับใกล้จะถึงตัวเมือง ตัวอำเภอกัลยาณิวัฒนาละ ทางหน้านี่คือ ป่า บ้านวัดจันทร์ อันนี้บ้านวัดจันทร์ ถึงบ้านวัดจันทร์แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้พอบรรยากาศ สองข้างทางของบ้านวัดจันทร์เป็นจะได้พ่อง สำหรับคนที่บ่เคยมา โอ้วิวนี่ก็จัดงามมาครับ อันนี้ถึงตัวอำเภอวัดจันทร์ละ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวา
อำเภอปายเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เงียบเหงาดี ผมจะเลี้ยวขวานะครับ
อีกสามร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก็มี ร้านอาหารก็มี ที่จริงวัดจันทร์อยู่ตรง วัดจันทร์อยู่ตรงขวามือนี่ ทางขวามือนี่คือวัดจันทร์นะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
สวัสดีครับ เปิดให้เข้าไปในวัดได้ก็
ถ้าเข้าไปนี่ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ
คนเดียวได้อยู่
ได้อยู่เนาะครับ
ถ้ามาหลายคนนี่ได้
มาเอารถจอดไหนครับ
ถ้าจอดจอดหน้านี่ก็ได้แล้วก็ขึ้นไปได้อยู่
ขอบคุณครับ <laughs> แล้วตุ๊ลุงปัญญูก็
อยู่ครับ
จะขออนุญาตเปิ่นไปบินโดรนโดย
อ๋อ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมเจ้าว่าก็อยู่
เจ้าวาดอยู่เนาะ นี่คือตัง ตังเข้าณวัดวัดจันทร์แห่งแห่งตังหนึ่ง ปกติเนี่ยลูกตังปลายหมา ครับแล้วก็มีโรงพยาบาลอยู่ อันนี้เป็นตังเข้าแห่งตังหนึ่งโดยผมมานะครับ นี่บอกว่าวัดพระธรรมจาริกวัดจันทร์ ป่ะ มีสิ่งสองตัวอยู่หน้าวัด มีไก่สี่ห้าตัวอยู่ตอนนี้ อืม บ่ฮู้ว่าเจ้าหมูเจ้าจุมเคยมากันก็ครับ วัดจันทร์ มี วิหารเป็นตุ๊กตา ครับ ตั้งหลังก็จะมีธาตุอยู่ อันนี้เป็นวิหาร วัดจันทร์ที่เป็นวิหาร ไม้สักเนาะ นี่เป็นบริเวณวัดโดยทั่วไป งามก็ครับวิหารแว่นตา ใส่แว่นตา มันเหมือนใส่แว่นตาแต่เลยเนาะ อันนี้คือบริเวณหน้าวัดบริเวณวัด มีคำไหว้ครูบาเจ้าศรีวิชัยอยู่ และก็พระศรีวลี มีหอระฆังโตย เดี๋ยวจะไปหาเจ้าอาวาสก่อน ขออนุญาตบินโดรนสักหน่อย อันนี้เป็นวิหารหลังใหม่ แต่วันนี้เป็นปิดนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าหน้าวัด ถนนหนเตียว วันนี้นักท่องเที่ยวคงแบบมาแอวกันเนาะช่วงนี้นะ แต่ก็ ที่นี่เป็นบ่ฮื้อนอนเด็ดขาดเลยช่วงนี้นะ แต่ข้างนี้ก็จะมี วิหารแล้วก็จะมีศาลา ศาลาไว้นั่ง พวกก็จะมีศาลาแห่งหลังนึงอันนั้นดูว่าจะแปลงใหม่ละ อันนี้มีวิหาร หลังใหม่ ตอนนั้นผมเคยมาแล้วก็ เข้าไปถ่ายกันละแต่ตอนนี้เป็นปิดอยู่นะครับ
อำเภอกัลยาณิวัฒนาเป็นอำเภอที่สิบห้าของจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอนี้ส่วนมากจะเป็นดอยเป็นเขตอุทยาน แบ่งการปกครองออกเป็นสามตำบลคือตำบลแจมหลวงตำบลบ้านจันและตำบลแม่แดดซึ่งแยกออกมาจากอำเภอแม่แจ่มประชากรส่วนใหญ่ของที่นี่จะเป็นเจ้าเขาเป็นกะเหรี่ยงม้งลีซอการนับถือศาสนาก็มีทั้งศาสนาพุทธศาสนาคริสต์และศาสนาพื้นเมือง ก็จะหันว่าเป็นอำเภอที่กว่าจะเดินทางมาถึงตัวอำเภอต้องใช้เวลาเมินถนนหนทางบ่ว่าจะมาจากไหนก็ต้องผ่านป่าผ่านดอยสมัยนี้ยังดีนะครับเพราะเต่าตีหูในสมัยก่อนการเดินทางลำบากกว่านี้นักถนนก็เป็นถนนลูกรังบ่ได้ลาดยางใจอี อู้ถึงการจะเข้าไปทำธุระปะปังตีในตัวเมืองแม่แจ่มสมัยก่อนนี่ต้องใช้เวลาเมินขนาดเปิ้นก็เลยแยกออกมาจากแม่แจ่มแล้วตั้งเป็นแห่งอำเภอหนึ่ง และเป็นอำเภอที่นักท่องเที่ยวจะต้องลองขับรถมาแอวฮื้อได้จะเป็นรถยนต์หรือรถเครื่องก็แล้วแต่ความสะดวก มาถึงที่นี่ก็มีที่พักอยู่หลายที่เหมือนกันแนะนำว่าต้องมานอนที่นี่อย่างน้อยหนึ่งคืนครับ จะได้ซึมซับบรรยากาศของความสงบที่หายากในอำเภออื่น เดี๋ยวผมจะพาไปพอพระธาตุโคโพลูซึ่งเป็นพระธาตุที่อยู่บนดอยน้อยๆเมื่อขึ้นไปถึงแล้วจะหันตัวอำเภอกัลยาแถวๆบ้านวัดจันทร์ได้อย่างชัดเจน
อ๋อตั้งหน้านี่ละ อ๋อเนี่ยกะ นี่แหละครับ ขับรถมาจนถึง พระธาตุโคโพลูบ้านวัดจันทร์ ตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นพระธาตุ โคโพลู <laughs> อ๋ออยู่ตรงนี้เอง เขาว่ามันอยู่ตรงไหนเป็นอย่างเดียวกับวัด วัดจันทร์นะครับ อันนี้คือพระธาตุ โคโพลู อยู่บนดอยนี่เห็นชัดชัด ชัดเจนงามขนาดเลย <laughs> สวัสดีครับลูก มาแต่เช้าแล้วกะ <laughs> อ่าเจอ เจอคนท้องถิ่นละต้องถามหน่อย นี่ อันนี้ชื่อพระธาตุยังลูก
พระธาตุจอมแจ้งค่ะ
พระธาตุอย่างเหรอ
พระธาตุจอมแจ้งค่ะ
พระธาตุจอมแจ้งล่าอย่างโคโพลูอีกอะ
ค่ะ
มันแปลความหมายว่าจะได
มันเหมือนกับว่ามันเป็นพระธาตุที่อยู่สูงที่สุด
อ๋อพระธาตุที่อยู่สูงที่สุดที่เธอเนาะ
ค่ะ
อ๋อก็เลยชื่อว่าโคโพลู อ๋อ อ่า <laughs> ลูกอยู่บ้านไหนนี่
บ้านจันทร์นี่แหละค่ะ
บ้านจันทร์เนี่ยกะอยู่ปุ่นไหนกะลูก
ค่ะ
อยู่หลังไหน
ไม่รู้ค่ะ
หลังไหนลูก
มองไม่เห็นบ้านหนูค่ะ
อ๋อกะ โอ้บ้านวัดจันทร์นี่เป็นงามกันเนาะ บรรยากาศวิวดีลูกอยู่จันทร์อย่างล่ะ
ปหกค่ะ
ปหกแล้วลูกเหรอ
ปหกเหมือนกัน
ปหกโรงเรียนอย่างลูก
บ้านจันทร์ค่ะ
วัดจันทร์เหมือนกันเนาะ อ่าแต่กี้ก็ไปวัดวัดจันทร์ที่หันมาละ ตุลุงบอกว่าเออมาต้องมาถ่ายตานีเหรอ แล้วลูกชื่ออย่างลูก
ชื่อมิวค่ะ
หมิว แล้วลูกเหรอ <laughs> โอเคขอบคุณน้องทั้งสองคนนะครับสวัสดีครับอืม อืม อืม นี่คือองค์พระธาตุโพ โคโพลูหรือพระธาตุจอมแจ้งนะครับ ที่ว่า เออ พอพอที่นี่วิวงามขนาดเลยครับ พอไปตังลุ่มปุ้นอันนั้นคือวัดจันทร์หมู่บ้านวัดจันทร์จะอยู่ตังลุ่มปุ้น อืม
วิวบรรยากาศติดตรงพระธาตุจอมแจ้ง หรือโคโพลูจะสามารถพอหันตัวบ้านวัดจันทร์ได้ทั้งหมด เวลามาแอ่วอำเภอกัลยาณิวัฒนาต้องขึ้นมาถ่ายรูปณจุดนี้ให้ได้นะครับ ยิ่งถ้าขึ้นมาพอตอนเช้าเช้าจะมีหมอกขึ้นพอโตย แต่ผมมาถึงที่นี่ขวายละ ก็เลยบ่ได้หันหมอกสักกำตอนนี้เอาเตาอี้ก่อน ตอนหน้าจะพาไปพอตางไปศูนย์ราชการของอำเภอกัลยาณิวัฒนา และตัวอำเภอกัลยากันนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ